อืม นี่คือเงินทั้งหมดที่เหลือเหรอ คงจะต้องรีบหางานรับจ้างรายวันทำซะแล้วสิ อร่อยจังเลย กินเสร็จแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวนั่งพักกันสักแป๊บแล้วค่อยไปที่โรงแรมกันนะ ลาวี่ บ้านหลังใหญ่นั่น 5 วันแล้วนับตั้งแต่ที่เราเดินทางออกจากแม็กฟาเดนลงมาทางใต้ ในที่สุดลาวี่และเราก็เดินทางมาถึงเมืองนี้ เมืองแห่งการกุศล แอดดินตัน ซึ่งเป็นที่ที่ร้านของปู่ทีโอตั้งอยู่ แอดดินตันนั้นถูกสร้างอยู่บนภูมิประเทศที่เป็นเนินเขาเตี้ยๆ และมีบ้านเด็กกำพร้าแม็กล็อกตั้งอยู่บนยอดเนินทางทิศเหนือ ไม่แปลกที่เมืองใหญ่ๆมักจะมีบ้านเด็กกำพร้าตั้งอยู่ในนั้น แต่ส่วนใหญ่มักจะประสบปัญหาทางการเงินกัน เลยไม่มีที่ไหนจะดูดีเท่ากับที่นี่แล้ว ถ้าจะให้พูดถึงว่าทำไมบ้านเด็กกำพร้าที่เมืองนี้ถึงยังอยู่ดีได้นั้น ทั้งสองคนเป็นนักเดินทางเหรอคะ ดูเหมือนว่าผู้อำนวยการที่นั่นจะเป็นนักธุรกิจชื่อดังนะคะ และตอนนี้เขาก็ได้นำทรัพย์สินของตัวเองมาอุปถัมภ์บ้านเด็กกำพร้า ในสังคมนี้ก็ยังมีคนที่ยอดเยี่ยมแบบนี้อยู่สินะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ยังไงซะนี่ก็เป็นครั้งที่4แล้วที่ผมได้ฟังเรื่องแบบนี้ น่าแปลกใจที่ผมได้ยินแต่ชื่อเสียงในด้านบวกของเขา ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน ผมว่าผมคงจะต้องมั่นใจให้ได้ว่าลาวี่จะไม่รู้สึกว่าถูกผมควบคุมอยู่ ลาวี่เคยนั่งรถม้าไหม ไม่ค่ะ งั้นเหรอ ถ้าเราลงใต้ไปกว่านี้ เราจะได้เห็นรถม้าโดยสารมากขึ้นด้วยนะ หลังจากนี้อีกไม่นานจะให้เธอได้ลองนั่งดูนะ ช่วงนี้ก็ได้เห็นลาวี่ยิ้มบ่อยขึ้นแล้ว คงจะเป็นเพราะหน้าม้าสั้นลงด้วยละมั้ง อาจารย์ผอ.ขอบคุณสำหรับลูกกวาดนะคะ นี่นี่ อย่าตื่นเต้นกันเกินไปสิ เดินระวังด้วย อาจารย์ผอ.หรือว่าคนคนนั้นจะเป็น ผู้อำนวยการบ้านเด็กกำพร้าของเมืองนี้ สุดยอดเด็กๆพวกนั้น เสื้อผ้าพวกเขาอย่างกับชนชั้นสูงเลย เปรียบเทียบกับชุดที่ฉันซื้อให้ลาวี่แล้วมันค่อนข้างจะ สีหน้าของเธอแตกต่างจากตอนที่มีความสุขที่ได้ฟังเรื่องรถม้าเลย เฮ้ยนั่นมันสีหน้าของคนที่ไม่สามารถต่อต้านกับความอยากเมื่อเห็นของที่อยากได้ได้ เธอต้องอิจฉาชุดน่ารักๆพวกนั้นแน่ๆ เอ้อลาวี่ระวัง เอ๊ะ วะ โอ้โอ้ เป็นอะไรไหมลาวี่ เธอไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหม คุณพ่อครับขอโทษแทนเด็กคนนี้ด้วยนะครับ ไม่ครับ พวกเราก็ไม่ทันได้ระวังเหมือนกัน ลุกได้ไหม ได้ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะครับดูเหมือนว่าผมจะด่วนสรุปไปเองว่าพวกคุณทั้งสองคนเป็นพ่อลูกกัน รู้ได้ไง ระยะห่างที่คุณเว้นไว้จากเธอ ถึงแม้ว่าคุณจะยื่นมือไปหาเธอแต่เธอกลับไม่มั่นใจว่าจะจับตรงไหนดี ถ้าพวกคุณเป็นพ่อลูกกันคงจะไม่เป็นแบบนั้นใช่ไหม งั้นเหรอ ถ้างั้นพวกคุณมีความสัมพันธ์กันแบบไหน เขาจะสงสัยว่าเราเป็นโจรลักพาตัวเด็กหรือเปล่านะ เรานับถือเป็นพ่อลูกกันอะแต่ก็เพิ่งจะเริ่มนะ เช่นนั้นหรือครับ ผมเดาว่าชีวิตของคุณคงจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่ไหม ถึงแม้จะมีเรื่องต้องกังวลเยอะเพราะตัวคนเดียวก็เถอะ ตัวคนเดียว อย่าบอกนะว่าคุณดูแลเด็กผู้หญิงที่ไม่ได้มีความเกี่ยวพันกันทางสายเลือดด้วยตัวคนเดียวเนี่ย ให้ตายสิพูดมากเกินไปแล้ว ถึงจะดูยุ่งไม่เข้าเรื่องที่จะพูดเรื่องนี้แต่ว่า ดูเหมือนพวกคุณจะผ่านเหตุการณ์อะไรต่อมีอะไรมาด้วยกัน ผมดำเนินกิจการบ้านเด็กกำพร้าในเมืองนี้ มีชื่อว่าแม็กล็อกครับ ถ้าไม่ว่าอะไรก็ผมขอมอบคำแนะนำให้นะครับ คำแนะนำ คงจะลำบากที่จะต้องดูแลเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมครับ การเดินทางกับเด็กที่ทำให้ต้องจำกัดระยะการเดินทางเช่นกัน และเวลาเด็กนอนจะไม่สนใจก็ไม่ได้เช่นกันอันนี้ผมเข้าใจ คุณเคยเฝ้ายามกลางคืนมาก่อนไหม ที่สำคัญที่สุดผมแน่ใจว่าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นกว่าตอนที่อยู่ตัวคนเดียวแน่นอน ผมได้รับความไว้วางใจจากเด็กๆในหลายๆเหตุการณ์เพราะงั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะแนะนำให้ทิ้งลาวี่ไว้ที่บ้านเด็กกำพร้าเหรอ ไม่ไม่ไม่ ทำไมการสนทนาถึงมาลงเอยแบบนี้ได้ล่ะ ผมขอบคุณสำหรับความรู้สึกของคุณนะครับ แต่พวกเราไม่เป็นไร ไปกันเถอะลาวี่ อ้าว ตั้งแต่กลับมาถึงที่โรงแรม ลาวี่ดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เธอทำแค่จ้องชุดพวกนั้นแล้วก็เอาแต่เงียบ หรือว่าเธอจะเปรียบเทียบชุดของตัวเองกับเด็กๆจากบ้านเด็กกำพร้างั้นเหรอ นี่ ชุดนี้แพงไหมคะ เออ ไม่หรอก ก็แค่ชุดถูกๆนะ ขอโทษนะ ดีใจจัง ดีใจจัง งั้นที่ลาวี่ดูเศร้าๆไม่ใช่เพราะเสื้อผ้า หรือว่าเธอจะคิดเรื่องฉันกันนะ แต่เธอไม่ได้รู้สึกอิจฉามากเกินไปใช่ไหม ลืมไปเลยว่าเราวิ่งหนีมาเพราะข้อเสนอของผอ.แต่สงสัยว่าลาวี่จะคิดยังไง ที่นั่นมีเด็กๆอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับเธอเต็มไปหมด มั่นใจเลยว่าเด็กพวกนั้นสามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่ลำบากอะไรเลย ไม่ใช่ว่าลาวี่อยากจะไปอยู่กับบ้านเด็กกำพร้างั้นเหรอ เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ฉันก็ขอโทษด้วยนะ ที่ปฏิเสธท่านผอ.ตามอำเภอใจ ถ้าต้องการ พรุ่งนี้ฉันจะไปขอท่านผอ.เขาให้นะ ฉันอยากรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง ลาวี่ งั้นเธอไม่ต้องการให้ฉันไปขอใช่ไหม งั้นเหรอ ขอโทษทีนะ เดี๋ยวฉันกลับมานะ รอที่นี่นะ ลาวี่ อะ ค่อยยังชั่ว ดูเหมือนว่าลาวี่จะไม่อยากไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า ยังไงก็ตาม ถ้าเป็นอย่างนั้น อย่างน้อย ฉันก็อยากให้เธอได้แต่งตัวให้ดูดี ถ้ายังปล่อยให้เธอเป็นแบบนี้ จะทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองดูไม่ดีไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม ถึงฉันจะซื้อได้แค่ของชิ้นนี้ก็เถอะ แต่หวังว่าจะช่วยให้เธอมีความสุขนะ ลาวี่ ขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ ลาวี่ นี่มัน ขอบคุณมากๆสำหรับทุกอย่างนะคะ หนูสนุกมากจริงๆ ที่ได้มาอยู่กับคุณ หนูจะไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า ลาวี่ หนูจะไปอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า และฉันไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูเด็กๆ และก็คิดที่จะส่งลาวี่ให้กับคนรู้จักในทีแรก ถ้าหากจะทำให้อยู่ได้โดยไม่ลำบากที่ไหนก็ไม่สำคัญ ฉันบอกลาวี่ว่าฉันอยากรู้ความรู้สึกของเธอ และพอเธอมีปฏิกิริยาแบบนั้น ฉันก็จงใจที่จะไม่ดูเธอแล้ววิ่งออกมา ฉันไม่ควรที่จะออกไปตามเธอ นั่นสินะ ร้านขายของของทีโอ ผมบอกพ่อแล้วไง ว่าให้ผมเช็คสต็อกเอง พ่อแก่เกินจะทำแบบนี้แล้วนะ เฮ้อ ฉันยังแข็งแรงกว่าตูดย่อนๆของแกเยอะ <laughs> ดูเข้ากันยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ โอ้โห สุดยอด อ๋อ เจ้านี่เอง ยินดีที่ได้เจอกันอีกนะ เจ้ามาที่นี่เพื่อขายสร้อยนั่นใช่ไหม คือว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้น สร้อยนี้เดิมทีเป็นของเด็กอีกคนที่ผมเคยร่วมเดินทางด้วย ซึ่งผมคิดว่าผมจะเอากลับไปคืนให้เขานะครับ ดังนั้นต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมคิดว่าผมคงจะขายมันไม่ได้แล้ว ข้ายังไม่เข้าใจ แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงที่เป็นเจ้าของสร้อยนั่นกัน <laughs> ที่จริงแล้ว อ๋อ เรื่องเป็นแบบนั้นหรอกเหรอ งั้นเด็กคนนั้นก็โชคดีแล้วล่ะ ผมว่าเธอต้องมีความสุขแน่ๆเลยครับ นั่นสินะครับ ข้าไม่ชอบผู้ชายคนนั้นเลยให้ตายสิ ข้าไม่ยักเคยได้ยินว่ามีพ่อค้าคนไหนไม่งกเงินที่ตัวเองหามาได้หรอกนะ โธ่ พ่อก็พูดแบบนี้อีกแล้ว โปรดอย่าใส่ใจเลยนะครับ พ่อเป็นเพียงคนเดียวในเมืองนี้ที่คิดถึงผู้อำนวยการในทางที่ไม่ดีนะ ถ้าคุณฝากฝังเธอไว้กับผู้อำนวยการแม็กล็อก ก็คงไม่มีทางเลือกไหนที่ดีไปกว่านี้แล้วล่ะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าแม้แต่การหาครอบครัวอุปถัมภ์เขาก็จะปฏิเสธทุกคนที่ไม่ใช่ชนชั้นสูงด้วย เด็กที่เติบโตในบ้านเด็กกำพร้านี้จะได้รับการดูแล ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถเอาตัวรอดด้วยตนเองในเมืองใหญ่ได้ มีเด็กจำนวนนับไม่ถ้วนที่โผบินออกจากอ้อมอกของผู้อำนวยการไป ถึงแม้ว่าเมืองนี้จะดูเป็นเมืองที่ใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย แต่พวกเขาก็ยังมีเจตนาที่จะออกไปจากเมืองนี้เนี่ยนะ ถึงเมืองนี้จะเป็นเมืองใหญ่ก็เถอะ แต่ว่าว่ากันว่าที่ทวีปตะวันออกที่เมืองใหญ่กว่านี้เยอะเลยไม่ใช่เหรอครับ รู้ใช่ไหมครับ ว่าเดินทางจากที่นี่ลงไปทางใต้จะมีท่าเรือ และจากที่นั่นคุณสามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรได้ ที่บอกว่าข้ามมหาสมุทรเนี่ยหมายถึงเมืองท่าชิปตันหรือเปล่า แต่รู้ใช่ไหมว่าเรือที่เทียบท่าที่ชิปตันได้มีแค่เรือประมงใกล้ฝั่งกับเรือสินค้าขนาดเล็ก ที่นั่นถูกยกเลิกข้อตกลงกับกิลด์ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเรือโดยสารไม่หยุดแวะที่นั่นมาหลายปีแล้ว หลายสิบปีก่อนทวีปตะวันออกถูกโจมตีอย่างโหดร้ายโดยจอมมาร และความโหดเหี้ยมของพวกปีศาจที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเรื่องที่ฉันได้รับการบอกเล่ามาตอนที่จะข้ามไปยังทวีปตะวันออกจากชิปตันเพื่อที่จะกำจัดพวกปีศาจเพราะงั้นเลยจำได้อย่างดี ใช่ แต่ยังไงก็ตามผู้อำนวยการมีอิทธิพลกับพวกคนรู้จักหลายคนสมัยที่เขายังทำงานอยู่กับเรือสินค้าน่ะ เพราะงั้นเขาเลยสามารถหาเรือให้เด็กๆได้ตลอดเวลา ฮะ นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ในความเป็นจริงปาร์ตี้ของอลันทำให้ความปลอดภัยในทวีปตะวันออกกลับมาได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่ยังไงก็ตามตอนนี้ อีกครั้งแล้วที่เมืองนั้น มาคิดดูอีกที ดูเหมือนว่าพ่อค้าคนนี้จะไม่รู้ด้วยซ้ำเรื่องที่จอมมารบุกโจมตี เป็นไปได้ไหมว่าผู้อำนวยการส่งเด็กออกไปโดยที่ไม่รู้เรื่องนี้เช่นกัน แต่คนที่ไปส่งเด็กๆให้เขาก็ไปถึงท่าเรือตะวันออกได้อย่างปลอดภัยโดยตลอด ถ้าผู้อำนวยการไม่รับรู้เรื่องนี้ งั้นก็แปลว่าคนคนนั้นปิดบังพวกเขา แต่ด้วยเหตุผลอะไรกันล่ะ จะอะไรก็ตาม ประเด็นก็คือฉันจะปล่อยลาวี่ให้อยู่ในที่แบบนั้นไม่ได้ ขอโทษนะครับ แต่ผมขอตัวก่อน เป็นอะไรของเขา ทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนั้นล่ะ ผมจะไปพาลาวี่กลับมา ฮะ ใช่ เดี๋ยวผมกลับมา ดีครับ มีธุระกับผมเหรอครับ ผมมารับลาวี่กลับ มารับเธอกลับ แต่เด็กคนนั้นต้องการมาที่นี่เอง ไม่ใช่เหรอครับ เมื่อวานเธอบอกผมแบบนั้นนะครับ ครับ ผมเข้าใจ พอดีว่ามีการเข้าใจผิดกันเล็กน้อย ผมจะพาลาวี่กลับไป ขอให้ผมได้พบเธอด้วย เข้าใจแล้วครับ เวลานี้เธอน่าจะอยู่ในสวนกับเด็กคนอื่นๆ เดี๋ยวผมนำทางให้นะครับ อยู่ไหนกันนะ ลาวี่ ลาวี่ เอ๊ะ ทำไมถึงอยู่นี่ได้ล่ะคะ ฉันมารับเธอกลับน่ะ งั้นตอนนี้ก็กลับกันเถอะนะ ลาวี่ หนูจะทำให้คุณมีปัญหา ถ้าหนูอยู่ด้วยกันกับคุณ เพราะงั้น ในตอนนั้น คงจะลำบากที่จะต้องดูแลเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมครับ การเดินทางกับเด็กทำให้ต้องจำกัดระยะการเดินทางเช่นกัน และเวลาเด็กนอนจะไม่สนใจก็ไม่ได้เช่นกัน อันนี้ผมเข้าใจ คุณเคยเฝ้ายามกลางคืนมาก่อนไหมครับ ฉันมัวแต่คิดถึงเรื่องของตัวเอง ทำให้ไม่ทันได้หยุดคิดถึงลาวี่ที่ได้ยินอยู่ข้างหลัง ที่สำคัญที่สุดผมแน่ใจว่าคุณต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นกว่าตอนที่อยู่ตัวคนเดียวด้วยแน่ๆ เมื่อคิดถึงว่าเด็กคนนี้เป็นคนนิสัยเงียบๆและสงบเสงี่ยมแล้ว ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเธอรู้สึกยังไง ย้อนไปตอนนั้นและตอนนั้นก็ด้วย เธอฝังใจว่าการมีตัวตนอยู่ของเธอนั้นจะเป็นภาระให้กับฉัน สำหรับตัวฉันที่ประจักษ์ถึงข้อเท็จจริงนี้ในเวลาแบบนี้ ลาวี่ฉันขอโทษ ที่ฉันไม่ได้ใส่ใจกับความรู้สึกของเธอให้มากกว่านี้ และที่ฉันเข้าใจผิดในตอนท้าย และยังรีบแจ้นออกไปจากห้อง ทั้งหมดที่ว่ามานั้นได้โปรดอภัยให้ฉันด้วย อย่าขอโทษเลยค่ะ ฉันไม่เคยคิดสักครั้งเลยว่าลาวี่เป็นภาระให้กับฉัน นอกจากนั้นฉันคิดว่าฉันดีใจด้วยซ้ำไป ที่ได้เดินทางร่วมกันกับเธอ เพราะอย่างนั้น กลับมาหาฉันได้ไหม จริงเหรอคะ หนูไม่ได้เป็นภาระ ไม่ใช่แน่นอน ความเป็นจริงก็คือ หนูไม่ได้อยากไปเลย ลาวี่ <laughs> ช่างดีงามยิ่งนัก สะเทือนอารมณ์จนผมแทบร้องไห้เลย ผมอยากจะช่วยเธอในหลายๆทางนะ แต่ว่าผมคงรั้งเธอให้อยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะนำทางพวกคุณออกไปนะ แต่ก่อนอื่นมีบางเรื่องที่ผมจะต้องถามคุณนะ ผอ.แม็กล็อก ผมได้ยินมาว่าเด็กๆของบ้านเด็กกำพร้าแห่งนี้ ท้ายที่สุดทุกคนจะมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกแต่ไม่เป็นห่วงเรื่องการส่งเด็กเดินทางข้ามมหาสมุทรบ้างเหรอ ก็ตามที่คุณว่าแหละครับ เพราะแบบนั้นแหละ บางครั้งผมถึงไปส่งและเดินทางไปยังทวีปตะวันออกเพื่อตรวจสอบด้วยเช่นกัน การจะไปเยี่ยมบ่อยๆก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมไปเยี่ยมนั่นก็ปีหนึ่งมาแล้ว และมันก็เป็นที่ที่ดีด้วยผมเข้าใจถูกใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วครับ มันเป็นที่ที่มีชีวิตชีวา เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย และมีบรรยากาศเหมือนมีงานเทศกาลทุกวัน เด็กๆที่ข้ามไปที่นั่นก็ดูเหมือนจะมีความสุขสุดๆด้วยเช่นกันครับ งั้นเหรอ งั้นก็หมายความว่าแกไม่ได้ถูกหลอกสินะ เอ๊ะ นับตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อน ทวีปตะวันออกได้ถูกลุกรานอีกครั้งโดยเทพปีศาจทั้ง4ของจอมมาร โดยเฉพาะความเป็นจริงที่ว่าเมืองอุตสาหกรรมบูบอนได้ถูกยึดครองไปแล้ว แกยังกล้าพูดอีกเหรอว่าพวกเขาดูมีความสุขแบบสุดๆที่ได้ใช้ชีวิตในเมืองแบบนั้นน่ะ ส่วนที่สำคัญที่สุดคือไม่มีทางที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปแน่ๆ และถึงแม้ว่าจะมีใครสักคนที่โชคดีเดินทางไปถึงเมืองนั้นได้ ฉันมั่นใจว่าเขาคงไม่ได้รับอนุญาตให้กลับออกมาแน่ๆ <laughs> ช่วยหยุดพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นทีเถอะครับ นั่นเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ผมได้เห็นมันด้วยตาของตัวเองเลยนะ งั้นก็แปลกนะ ฉันก็ได้เห็นมันด้วยตาของตัวเองเหมือนกัน โอ้ เด็กๆ ขอโทษนะ แต่ช่วยกลับเข้าไปในอาคารสักพักได้ไหม ดูเหมือนแกตั้งใจจะอพยพพวกเด็กๆ เผื่อมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ <laughs> พูดอะไรของแกกัน ไม่มีทางที่ข้าคนนี้จะให้สินค้าที่รักต้องมาเห็นตอนที่ข้ากำลังฆ่าแกหรอกจริงไหม ฮะ อีพวกคนงานของบ้านเด็กกำพร้า งั้นพวกนี้ก็ร่วมขบวนการด้วยเหมือนกันสินะ ยังไงก็ตาม ลาวี่จำเอาไว้นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็จะปกป้องเธอ ฆ่ามัน โอ้ เทพธิดาผู้ปกปักรักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสวนสมบูรณ์ โปรดประทานจุมพิตเยือกแข็งให้แก่ข้า เวทน้ำแข็งนรก เออ นี่แกเป็นผู้ใช้ skill โจมตีงั้นเหรอ รอตรงนี้นะ ลาวี่ ผู้อำนวยการ เด็กๆที่ออกจากบ้านเด็กกำพร้าไปอยู่ที่ไหน ก็ใครจะไปรู้ งั้นฉันคงต้องทำให้ร่างแกกลายเป็นน้ำแข็งและมอบความตายอันหนาวเหน็บให้แก เนอะ นี่แกขู่ข้าแล้วงั้นเหรอ แกมันตอแหล แกไม่ได้ทำหน้าเหมือนจะฆ่าใคร เฮ้ยทำไงทำหน้าน่ากลัวแบบนั้นวะเฮ้ย ฉันก็แค่เลียนแบบหน้าของแกนั่นแหละ ไม่น่าทำแบบนั้นเลย ถึงแกจะไม่สารภาพก็ไม่เป็นไร มีคนอื่นที่นี่ที่ดูเหมือนจะรู้เรื่องอยู่ด้วย ไว้ค่อยสอบสวนพวกมันหลังจากแกตายแล้วก็ได้ ช่วยด้วย เฮ้ย เดี๋ยวฉันขายเด็กๆให้กับไอ้พวกชนชั้นสูงโรคจิตแล้วก็ซ่องด้วย ซ่องที่ไหน นั่น ทหารยามช่วยด้วย ไอ้แกสกปรกนี่จะฆ่าฉัน เกิดอะไรขึ้นครับผอ.แม็กล็อก แกประมาทจนได้โอ้วิญญาณแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์โปรดให้ข้าหยิบยืมไฟแห่งความพิโรธ ฉันยังมี skill อีก skill ที่ยังไม่ได้ใช้ เวทไฟซาลาแมนเดอร์ ถ้าหากฉันฆ่าแกได้ฉันก็ยังเก็บเรื่องทั้งหมดเป็นความลับได้ไม่มีใครในเมืองนี้ที่จะเชื่อคนพเนจรแบบแกหรอก ฉันจะยังเป็นผู้อำนวยการอยู่ต่อไปเหมือนเดิม เวทไฟซาลาแมนเดอร์ เอ๊ะ เดี๋ยวฉันขอโทษเป็นความผิดฉันเองเพราะงั้น เราหาพระแสงเลย คุณพ่อเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไร ลาวี่เมื่อกี้เธอเรียกผอ.แม็กล็อก เสียงร้องเมื่อกี้ ช่วยด้วยช่วยด้วย ขอโทษทีนะครับ คุณตรงนั้นน่ะ ขอโทษครับช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ หลังจากนั้น ด้วยรายชื่อลูกค้าที่ถูกเปิดเผยจากห้องของผู้อำนวยการจึงทำให้ทหารยามเชื่อสิ่งที่พวกเราอธิบายได้ในทันที พวกเขาจะระบุสถานที่ที่เด็กๆถูกขายออกไปเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่เพียงแต่ยืนยันเท่านั้นพวกเขาจะพาเด็กๆเหล่านั้นกลับบ้านอีกด้วย ไม่แต่ยังไม่อยากเชื่อเลยนะ พอคิดว่าทุกคนในเมืองถูกหลอกโดยชายคนนั้น ดูเหมือนว่าเหล่าอาสาสมัครจะคอยผลักกันดูแลเด็กจากบ้านเด็กกำพร้านับแต่นี้ไป อันที่จริงคนเมืองนี้ก็ไม่ได้จิตใจคับแคบเกินที่จะช่วยเหลือผู้อื่น นี่น่ะ เกิดอะไรขึ้นกับมันคะ <laughs> นั่นน่ะตั้งใจว่าจะให้เธอเป็นของขวัญนะลาวี่ ถึงกล่องจะยับเยินไปหน่อยก็เถอะ เอ๊ะงั้นเหรอคะขอเปิดนะคะ ได้สิ ริบบิ้น เออ ฉันซื้อมาหลังจากที่ออกจากบ้านแล้วทิ้งลาวี่ไว้ที่นี่ ฉันรู้สึกละอายที่ให้เธอใส่เสื้อผ้าถูกๆ ก็เลยทำตัวแปลกๆไปในตอนนั้นน่ะ ขอโทษด้วยนะ หนูก็ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะ ที่หนีออกไปตามอำเภอใจ หนูใส่มันได้ไหมคะ ได้สิ ส่งมาสิ เดี๋ยวฉันใส่ให้นะ ดูเข้ากันกับเธอมากเลย ลาวี่ ขอบคุณค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงซื้อริบบิ้นให้หนูล่ะคะ ตอนที่เราเจอเด็กๆจากบ้านเด็กกำพร้าน่ะ เธอจ้องชุดสวยๆพวกนั้นด้วยความอิจฉาใช่ไหม เอ้ย ไม่ค่ะ ไม่ใช่ชุดหรอกค่ะ หนูจ้องขนมหวานที่เขาถืออยู่ต่างหาก เอ๊ะ เป็นอย่างนั้นหรอกเหรอ <laughs> งั้นเหรอ งั้นเหรอ เป็นขนมหรอกเหรอเนี่ย <laughs> เมื่อความโกรธ ความผิดหวัง และความเศร้าเสียใจถาโถมเข้ามา การพบเจอกับความสุขจะทำให้ผู้คนก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปได้ ดูเหมือนว่ามนุษย์ตัวคนเดียวแบบฉันจะยังมีเรื่องอีกมากมายให้ต้องเรียนรู้ในฐานะพ่อ ยังอีกยาวนานกว่าจะผ่านพ้นค่ำคืนนี้ สำหรับวันนี้มาจ้องมองแสงจันทร์ด้วยกันให้นานกว่านี้สักหน่อยก็แล้วกันนะ